ไม่ถ่ายวิน
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีจ้าเจอกันอีกแล้วช่องไชยา
ไม่ถ่าย
บ้านนาขามเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาเปิดกล้องอยู่ชานชาลา ที่พักใจที่พักรอรถ เกือบแต่ใส่ใส่
สวัสดีครับ
อาวิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาวินจะไปใส่ลูก
ไป ทั่วอุดร
เออ ขึ้นรถทัวร์ สิว่าครั้งแรกก็ได้พี่น้องในรอบจักปีใส่
แต่บ่จักว่ารถทัวร์สีใด
บ่เคยนั่งจักเทื่อ มื้อนี้ในรอบ
กลายไปละคันหนึ่งสีขาว
ยี่สิบ สามสิบปี เมื่อกี้นี่นะเพิ่งให้ลูกชายกับลูกไผ่ขับรถมาส่งอยู่บ้านม่วงไข่ ที่แรกว่าสิไปพังโคนแต่ใส่ผลเรามานี่พี่น้อง บ้านม่วงไข่ มารอรถอยู่นี่อยู่ศาลานี่พากันนั่งอยู่ศาลานี่ ศาลารอรถนี่พี่น้องนั่งอยู่นี่ไปกับหลาน จะไป จะไปเอารถเพราะว่ารถน่ะเสร็จแล้ว รถที่ไปแต่ง ให้ลูกชายนะ ไปแต่อันแต่งช่วงล่างใส่แหนบใส่เพลานะแล้วแล้วเขาเจ้าโทรมาว่าเสร็จแล้ว ก็เลยสิไปเอา
ที่แรกว่าสิขี่มอไซค์ไปผู้เดียว
อืม ตอนเอาไปตอนเอาไปนะตาไส้เล่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปผู้เดียว เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นรถยนต์ไปแล้วแล้วก็ จอดรถไว้หั่นให้ช่างเฮ็ดให้แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมา มื้อซืนน่ะเนาะมื้อซืนมื้อก่อนเนาะเราขี่มอเตอร์ไซค์มาจากอุดร
สองมื้อเฮ็ดแล้ว
อืมบัดนี้เราเว้าเมื่อยแต่เราเว้าขี่มอเตอร์ไซค์มาแต่อุดร มื้อนี้ก็เลยให้ หมอเคมาส่งอยู่นี่พี่น้อง อยู่บ้านม่วงไข่แล้วก็สิขึ้นรถโดยสารไป ก็เลยไปนำตาไส้มื้อนี้กับมาวิน ขึ้นรถทัวร์ในรอบจักปีนอ
บ่ได้ขึ้นจักเทื่อ
สามสิบสี่สิบปีสามสิบปี ไม่ได้ขึ้นตั้งหึงแล้ว เดินทางอยู่แต่ว่ามันก็ นั่งตอนไปตลอดเจ้าของเอ้า ทิ่มมันยังลูกให้มากินที่นะ คือทิ่มขนมลงในนั้น รออยู่พี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ผัดเพิ่งลงรถแป๊บหนึ่ง พอดีเห็น
รถมันมาพอดี
รถทัวร์กลายไปพอดี แต่ว่าบ่ได้โบกป่านนี้ เฮาผัดนั่งอยู่ศาลาค่ะผัดบ่เข้ามานี่เนาะ
แม่รถยังนะ
บ่เข้ามาเลนนี่พี่น้องรถบัดนี้
แม่รถแก่ยัง
แกไม่ลูกรถพ่วงแกไม่ ก็บ่เคยขึ้นพี่น้องจักเขาเจ้ารอหรืออยู่ไส ไปถามเขาเจ้าว่า
แม่แม่รถไง
ต้องไปยืนรออยู่เกาะกลางถนนตัวนั้นนะ ได้เลาะกลางถนน มันสิเข้าเส้นกลางรถทัวร์ แต่เฮาผัดมานั่งถ่ายอยู่ศาลานี่พี่น้องมาเนี่ย โอ้ยมื้อนี้สิฮอดอุดรจักสิแม่นจักโมงเด้อ ทุกคนวันนี้
แม่แม่แกะให้
ด้วยความที่เราไม่เคยไปเลยมีแต่ไปรถนั่น
แม่แกะให้ แม่แกะให้
น้องวินสิไปเอาไปหยังกับมื้อนี้
ไป
เออโอเคเนาะ
ไปเอารถมาเข็ม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้จะว่าฮอดบ่ายพุ่นก็บ่จักเนาะมาวิน
หืม
ฮอดบ่ายพุ่นก็บ่จักมื้อนี้เฮาก็สิฮอดอุดร รถทัวร์จักสิออก เขาสิออกเป็นเวลาได้มื้อนี้รถบัดนี้ เนาะอ้าย อะอาศัยยิงฟันให้ปลาลุงหมึงเนาะ ลูกยิงฟันเหรอ ยิงฟันหมดเนาะ ฟันมาวินหักครับเนาะอ้าย ฟันหักพี่น้องเด้เดี๋ยวสิไปหมอเบิ่งเนาะมาวินเจ็บบ่ลูก
เจ็บ
เดี๋ยวนั่งรอรถก่อนพี่น้องเอ้ย จะสิมาจากโมงบะนี่รถก็ได้ จะสิได้ไปฮอดอุดรจากโมงเด้เนาะมาวิน มานั่งถ่าอยู่รออยู่ศาลาบ้านม่วงไข่พี่น้อง ที่แรกว่าสิบ่ไปแต่ใช่ผัด เราอยากได้หมู่แล้วว่า เราผัดไปไปอยู่ก็เลยไปก็เลยวันอาทิตย์ก็เลยพาหลานมานำพร้อม เราอยากได้เพื่อนเดินทางไปด้วย
จะเจ็บ
อืมโอ้ยกินข้างนี้ลูกยำข้างนี้ลูกยำข้างนี้เปิดข้างข้างในดิไอ้บ่ต้องยำข้างหน้ามันสิเจ็บ เมียบ่ไปนำผัดบ่คักเรา
อย่าเจ็บ
อ่า
เจ็บ
เจ็บหยังลูก
เจ็บแข
เออเออมันสิดีลูกมันสิดี
ว
มันสิดีมันสิดีเอออย่าให้อย่าให้รอรถต่อไปพี่น้องรอรถรอรถ สวัสดีขึ้น สวัสดีอีกรอบจ้าแม่อ้าย มาวินตอนนี้มาวินขึ้น
สวัสดีครับ
ตอนนี้มาวินขึ้นรถทัวร์แล้วครับ
วิ่งมาวิ่งขึ้นรถทัวร์ครับ
ขึ้นรถทัวร์แล้วพี่น้อง หลังจากที่ถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนนั้น รอบ่ถึงปานใดก็รถมาพอดีจ้า กำลังเดินทางไป กับมาวิน เย็นบ่ลูก
เย็น
อืมมาวินขึ้นรถทัวร์ครั้งแรกครับหน่อยเนาะ กับยายากับตาชัยครับเนาะลูก
แม่แต่ใจไปใส่
ตาชัยนั่งข้างหลังเอาเบาะหลัง ตาชัยนั่งเบาะหลังลูก ตาชัยนั่งเบาะหลัง มาวินขักอยู่บ่ลูก
ค่ะ
เย็นนะ มาวินขึ้นรถทัวร์ฮะ
แม่ไป
มาวินสิไปไสก่อนเนี่ย
ขึ้นรถทัวร์ไป
ไปอุดร
ไปอุดร
ไปเอารถพ่อเขมครับ
ไปอะไรก็เห็นครับ
อืม
ย่าพ่นเป็นหยัง
มันนอนลูก เอื้อยเพิ่นนอนเพิ่นง่วงนอน
เอ้เพื่อนเพื่อนเป็นหยังคือนอน
นอนแหละง่วงนอนลูก มาวินบ่ง่วงเด้อบ่อยากนอนเด้อ
อยาก
ตอนนี้ สิฮอดดอนเขืองแล้ว กำลังจะถึงดอนเขืองแล้วทุกคน คาดว่าจะถึงอุดร ก็สิประมาณ เที่ยงเที่ยง ก็จะถึงอุดร เดี๋ยวไปฮอดอุดรเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องมาอีกเทื่อนึงเด้อจ้าเด้อ ตอนนี้ถึงดอนเขืองแล้วจ้า
เขาซอย ไอ้หมองเขาเจ้าเฮ็ดรถน่ะนะ สร้างบีน่ะนะครับ ผู้สร้างบีน่ะ ก็รถไปจอดเฮ็ดอยู่หั่น
นอนอุดรแล้วทุกคน แต่ตาไทยนอนหลับ เดินฮอดบขส ผ่านมาก็เลยขี่สามล้อไอ้มาไม่ได้ขี่สามล้อลูก
ผู้สร้างบีเยอะเยอะ ขนาดของ
ฝั่งขวา
ข้างในก็ตลาดนั่นแหละ
ฝั่งเดียวกันกับตลาดเมืองทองนะลุง ฝั่งเดียวกับตลาดเมืองทองนะฝั่งขวา
ตอนถึงฮอดตลาด ตั้งเดียวกันนั่นแหละ
ตรงข้ามครับโตโยต้านะ คนละฝั่งทาง
ฟังเดียวกันกับตลาดเมืองทองนั่นแหละ ครับผู้สร้างบีนั่นแหละ เออ ฟังเดียวกัน
เออเลยไปจักหน่อย มาวินขี่สามล้อเลยขี่สามล้อกลับ <laughs> มาวินขี่สามล้อกลับเลยฮอดอุดรแล้วกันไอ้ ลูกชายนอนรับ
อุดร
ฮอดอุดรแล้วครับ ไอ้มาวินขี่สามล้อเลย
แค่รถดำ
อืม
แค่รถดำ
ครับ ครับครับ ผู้พามาเที่ยวเห็นเนาะ
มาวิน มาวินฮอดบ่นอน เว้ามาสุดทาง เลี้ยวเบิ่งผัด ปู่เพิ่นผัดนอนหลับคักหลับแน่ฮะว่าอ้าวจนผ่านมาแล้วก็บ่ตื่นเนาะเนี่ย
รับเลยเนาะยังบ่ได้นอนเนาะ
ยังว่าหั้นแหล้ว เอามานั่งไกลกันเนาะเลยบ่ได้ปลุก
รับตื่นๆอยู่
ขี่รถ เล่นอยู่อุดรเลยเนาะมาวินขี่สามล้อเลยเนาะ
อ่า
ขี่สามล้อเที่ยวอุดรเลย ใช่ เอามาผู้ลูกวินเก่งวินมา
บ้าน
กลับคืนมองเก่าพี่น้องเอ้ย เราใช้หมดตอนนอนรับทางรถไฟแบบนี้ หักวะลูกหักเยอะ หักเยอะ อีสามล้อเจ็ดอุดร แต่ต้องวิน
แค่ไฟบีบแต่ใส่
เออ รถรุ่งไปแล้ว
ขี่สามล้อเที่ยวเมืองอุดรเลยมาวินเนาะ แม่นเหรอ
แม่น
อืม ได้ขี่สามล้อกลับ
แค่ขับบ่
ฮะ
อืม
ขับบ่
คักที่สุดครับ
เย็นบ่ลูกเย็นเยอะ
น้ำคัก
ใช้รถยางเรือง
ไป
ให้รถยางเรือง
ยง
ให้รถยางเรือง
รถบรรทุก รถบรรทุก ดีทุก ตะเลเฮ้ยตะเล
มาวิน
เออ
อยากนอนก็บ่นอนเด้ยนั่งรถอันทัวร์มาก็ได้ เฮาบ่นอน มัวแต่เว้าอยู่
เบิ่งเงินเบิ่งนี่อยู่
เออก็แล้วแหละ
ไหล
บัดนี้ใกล้สิฮอดอุดรแล้วอยากลงแล้วบัดนี้เพิ่น ตาสิหลับเลยบ่ยอมนอน ไปนอนในรถเนาะหำเนาะบัดเมื่อเนาะ
อือฮึ
กินข้าวแล้วจั่งนอนเนาะ
แล้วในรถปูพุ่น ในรถปูพุ่นนะ
ไปเอารถซะก่อนเนาะ
ผู้หยัง
ไปเอารถแล้วจั่งนอน นอนในรถเราเลย เดี๋ยวไปฮอดร้านแล้วสิถ่ายให้พี่น้องดูอีกทีหน่อยเนาะฮอดร้านซะก่อนเนาะ ขี่สามล้อไปเลยมาวิน
รถคันพวกเข็มคันนี้
ฮอดอู่แล้วทุกคน
รถรถเข็มคันนี้
นี่นี่คันนี้พ่อเคมีลูกนี่ ให้มาเบิ่ง ที่แต่ง นี่คือ
ไอ้ตัวนี้พ่อเก่าบ่
ล้อหลัง
อันมันมันก็เป็นอันนี้ซะ
ล้อหลังล้อหลัง
แบบไรก็
นี่คือล้อแม็กหน้า ล้อแม็กหน้าฝั่งซ้าย
ไม่ใช่เลยป่ะนี่ วันนี้มันใส่อะไรอยู่
ฝั่งซ้าย
บ่บ่อันบ่พื้นมันเฮาสิไป เขาจะใส่หลอดยังไง
เปะแต่งช่วงล่างแต่งช่วงล่าง ช่วงล่างเสร็จแล้ว หกหมื่นบาทได้นี่พี่น้องเด้อราคาเด้อราคาแต่งนะเด้อ เฉพาะช่วงล่างหกหมื่น ไม่รวมล้อ หกหมื่นถ้วนๆเลย
รถชามโลเดียว
ล้อสี่ข้างพร้อมกระทะฮะเพิ่นไปแล้วลูกเพิ่นไปแล้ว
ยา รถชามโลเดียว
สามหมื่นสองพัน สองร้อยบาท เป็นเก้าหมื่นกว่าบาทนี่พี่น้องมึงดูนี่ ล้อหลังด้านขวา นี่ นี่คือ ที่เพิ่นถอดออก ล้อที่เพิ่นถอดออก ล้อเดิมที่ถอดออก ทั้งเพลาทั้งแหนบ หกหมื่นบาท แต่งเสร็จแล้วช่วงล่าง มารับรถแล้วมาเอารถแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นก็จะไปใส่โครงแล้วพี่น้องพรุ่งนี้จะไปใส่โครงอยู่ กาฬสินธุ์สั่งไว้แล้วอันนั้นก็ได้ ค่าแต่งหมดไปแล้ว แหนบเพลา ช่วงล่างหกหมื่นบาทแล้วก็ล้อกระทะ ล้อสี่ล้อกับพร้อมกระทะสามหมื่น สองพัน สองร้อย เป็นเก้าหมื่นสามพันสองร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยค่าแต่ง ยังไม่ได้ไปใส่ โครงแล้วก็ จะได้ไปใส่โครงพรุ่งนี้แล้วก็ ดามเหล็ก อันนั้นก็จะเป็นสามหมื่นกว่าบาทเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องชมอีกเด้อ รอช่างก่อน รอจ่าย เงินก่อนอาสำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ช่องไชยา บ้านนาขามไม่เด้อพี่น้องเด้อ
งามบ่โอเค งามบ่
สวัสดีครับเอาสวัสดีครับลูกๆสวัสดีครับปะลุงดูวิน เจอกันคลิปหน้าครับ เอาเอาล่มสิลูก ลานคอยก็ล่มดีใช่ไหมพี่น้อง